มีนักกอล์ฟหลายๆท่านนะครับ ยังไม่เข้าใจคำว่า Club Fitting หรือ Custom Fitting ก็ กลัวหรือเกรงว่าเวลามาทำ Fitting แล้วจะมีค่าใช้จ่ายที่สูง จำเป็นจะต้องเปลี่ยนไม้กอล์ฟประกอบไม้กอล์ฟใหม่เลย หรือต้องเสียเงินเปลี่ยนก้าน เพราะหลายๆคนคิดว่าเวลามา fitting แล้วจำเป็นต้องเปลี่ยนก้านไม้กอล์ฟ เพราะว่าถ้าเปลี่ยนก้านไม้กอล์ฟที่เป็นก้าน modify แล้วเราจะ ตีไกลขึ้นนะครับ เราจะตีไกลขึ้น เราจะตีดีขึ้นนะครับ ออลองย้อนไปดูคลิปก่อนๆเนี่ยไม่จำเป็นนะครับ ไม้กอล์ฟจะมีราคาแพงขนาดอะไร ยี่ห้ออะไรนะครับ ผมไม่เคยสอนนักเรียนแบบนี้เลยนะครับ มันอยู่ที่สเปคไม้กอล์ฟมากกว่า เราสามารถเอาไม้กอล์ฟที่เราใช้อยู่เดิมอะนะครับ หรือใช้อยู่ปัจจุบันนี้มาตรวจสอบก่อน นะครับ ให้ผู้รู้มาตรวจสอบก่อนว่า หนึ่ง ความยาวก้านสั้นไปยาวไปไหม องศามาก องศาน้อยเกินไปไหม น้ำหนักก้านหนักหรือเบาเกินไปไหม ขนาด grip เล็กหรือใหญ่เกินไปไหม มีการจัด swing weight จัดแนวดีดก้านเป็นอย่างไรนะครับ เอาไม้เก่าหรือไม้ปัจจุบันที่เราใช้อยู่มาวิเคราะห์ก่อนนะครับ ผมทำ fitting ไม้กอล์ฟมาก็เป็นระยะเวลา นานพอสมควรแล้วนะครับว่า บางทีเราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนอุปกรณ์ใดๆเลยในไม้กอล์ฟของเราเดิม แค่มา หนึ่ง ทำความยาวใหม่ สอง จัดแนวดีดใหม่ สาม ทำ swing weight ใหม่ สี่ ทำ grip size ใหม่ คุณก็จะได้ไม้กอล์ฟที่ฟิตกับวงสวิงของคุณแล้วนะครับ แต่กรณีเมื่อมาดูแล้วมันไม่เหมาะสมจำเป็นจะต้องเปลี่ยน ก็จะแนะนำให้เปลี่ยน นะครับ หรือคุณจะไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับ อันนี้แต่คุณก็จะได้ความรู้เรื่องการ fitting ไม้กอล์ฟ ไม่ใช่ว่าคุณคิดว่าเดินเข้ามาร้าน fitting ไม้กอล์ฟแล้วเนี่ยโหมีค่าใช้จ่ายแพง เป็นต้องจ่ายเป็นหมื่นแน่ๆเลย ไม่ใช่นะครับ วิธีคิดคิดใหม่นะครับนะครับ นักเรียนหลายๆท่านที่มาเรียนไปจาก Tomiya Club Fitting แล้วจะเข้าใจเรื่องการทำ fitting ไม้กอล์ฟเป็นอย่างดี เลือกไม้กอล์ฟได้ถูกต้องนะครับ หลายๆคนกล่าวว่า โอ้โห บางทีจ่ายเงินซื้อไม้กอล์ฟจ่ายเงินเปลี่ยนก้านปีหนึ่งหลายแสนด้วยซ้ำ ก็ยังไม่ได้ไม้กอล์ฟที่ถูกต้องถูกใจเลย เพราะอะไรรู้ไหมครับ เราก็ไปซื้อ standard ของยี่ห้อหนึ่ง พอเราไม่ชอบเราก็จะเปลี่ยนไปหา standard ของอีกยี่ห้อหนึ่ง บริษัทผลิตไม้กอล์ฟเขาก็จะพยายามคิดค้นว่า จะไม่ค่อยทำให้เหมือนกับ คู่แข่งของเขาในทางการตลาด ยกเว้นคุณโชคดี คุณก็จะเปลี่ยนไม้กอล์ฟไปเรื่อยๆนะคุณโชคดีคุณก็บอกคุณก็จำรุ่นนี้รุ่นนั้นไป นะครับแต่คุณไม่เคยจำสเปคเลยว่าคุณควรจะตีขนาดหัวไม้เท่าไหร่ องศาเท่าไหร่ ความยาวก้านเท่าไหร่ น้ำหนักก้านเท่าไหร่ total weight เท่าไหร่ มี swing weight เท่าไหร่ แนวดีดก้านจัดไหม อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นการทำ fitting ไม้กอล์ฟก็จะมีระดับของมันเช่นเดียวกันนะครับ มือใหม่ต้อง fitting ดูอะไรบ้าง มือระดับปานกลางสมัครเล่นที่ฝีมือดีแล้ว ใกล้จะ turn pro แล้วเราควรจะดูตรงไหน หรือพวกโปรอาชีพที่มาปรึกษาผม หรือที่ผมสอน กับพวกที่สอบโปรได้ใหม่ เขาก็จะมีการทำ fitting คนละแบบนะครับ ต้องเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกัน ไม่ใช่ fitting ทางคอมเมนต์หรือ fitting ทางโทรศัพท์นะครับ โดยไม่เห็นวงสวิงไม่ใช่ แค่บอกว่าก้านรุ่นนี้ดี คนนี้ใช้นักกอล์ฟระดับโลกใช้ ก้านรุ่นนี้ขายดีมาก ราคาแพง เอาขายต่อได้ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่หนทางของการทำ club fitting เพราะนั้นอยากฝากนักกอล์ฟที่ยังไม่เข้าใจเรื่อง club fitting ในไม้กอล์ฟ ไว้ให้เข้าใจนะครับ เราจะได้ไม่หลงทางในการ เล่นกอล์ฟนะครับ ผมเสียดายมากนักกอล์ฟที่เริ่มมาเล่นกอล์ฟระยะหนึ่งแล้วตีกอล์ฟไม่ได้ด้วยเหตุผลกลใดอะไรก็แล้วแต่เลิกเล่นกอล์ฟไป นะครับ แต่ถ้าเลิกเล่นกอล์ฟด้วยการที่ซื้ออุปกรณ์มาเยอะๆ อุปกรณ์เต็มบ้านซื้อมาเพื่อขายต่อ อันนี้เป็นวิธีคิดที่ผิดนะครับ แล้วจะไม่ได้พาให้เกมกอล์ฟของคุณมีประสิทธิภาพ การฝึกซ้อมใช้เวลาสั้น นะครับ แล้วก็ไม่เปลี่ยนไม้กอล์ฟบ่อย นะครับ การเปลี่ยนไม้กอล์ฟบ่อยๆ ผมบอกแล้วไม่เป็น ผลดีต่อวงสวิง เพราะวงสวิงเราจะจดจำ ของกล้ามเนื้อในไม้กอล์ฟที่เรานำไปฝึกซ้อม แล้วเราจะ ใช้จนคุ้นเคย แต่ไม้กอล์ฟแบบนั้นต้องเป็นสเปคที่เหมาะสมกับตัวเราก่อนนะครับ ไม้กอล์ฟมีแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่นะครับ จะถูกหรือแพงแสนแพงมีแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันเป็นเรื่องของการฝึกซ้อม ถ้าเรา fitting ไปดีแล้วคุณไม่ซ้อมก็เปล่าประโยชน์นะครับ Tomiya Clubfitting ให้ความรู้ เปิดคอร์สอบรม ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่อง fitting ไม้กอล์ฟ ให้บริการทางด้าน fitting ไม้กอล์ฟ ติดตามกันได้ทางเพจ Facebook Instagram จี ไอ หรือทาง TikTok รวมทั้ง YouTube ด้วย สามารถ search ค้นหาใน Google Tomiya Clubfitting ได้เลยนะครับ และหวังว่าเราคงจะได้พบกันสักวันหนึ่งนะครับสำหรับคนรักไม้กอล์ฟ นะครับ แล้วก็คนอยากเล่นกอล์ฟให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ